จะมาถ่ายตู้ค่อยมาที่หลัง
สวัสดีจ้ะแม่ มาเก็บเห็ดเผาะบ่
อันนี้
ป๊าด มาแต่เช้าแล้วบ่นี่จ้ะแม่
เออ มาแต่เช้าเลยลูก
ป๊าด น่าจะถึงกิโลบ่จ้ะนี่
โลไปพู้นแล้ว
เนาะ นี่จ้า นี่จ้า เจ้าของกะต่าจ้ะเนี่ยน่ะ โอ้ย ใส่หมวกอีโม่งหั่นละ อีแม่ อีแม่มาจากจังหวัดใดก็จ้า
มาแต่นครพนม
นครพนม ป๊าด
มาแต่โพนสวรรค์ค่ะ
อันนี้แม่เก็บผู้เดียวอีหลีบ่นั่นน่ะ
จ้า เก็บคนเดียว
ของไผของมันเด้พี่
เดี๋ยวเด้อนะหานา เบิ่งอันนี้ก่อนนะหานะ
ของแม่ก็บ่ได้หลายลูก
มาแต่ตีใดฮะ ป๊าด
มาแต่ตี 2
อีแม่ขายให้แน่ <laughs> ใส่อีแม่มาเบิ่งน่ะในคลองอะ
พี่ผู้นี้ก็แฮงได้
ขายสิแล้วลูก แม่ก็สหามา
โอ้ย หามาขายให้แน่หานะ โอ้ อยากกินอะ ป๊าด มึงแน่นี่นะ เจ้าของบ่ได้ว่าสองดอก <laughs> โอ้ย
ก็ยากเขายังได้มาสม
มื้อเนี่ยจ้า นี่เจ้าของกะต่าเนี่ยนะหั่นน่ะ
นะเจ้าของ
เนี่ย คนงามๆ นี่แม่น
งามๆ
ป๊าด
ผู้นี้ให้งาม
แม่น
งามหมดเลยแม่
มาจากนครพนมจ้ะ ป๊าด รวมกันนี่ได้เยอะนะ อันนี้มันจะไม่ใช่โลกว่าพุ้นเดี๋ยวบ่เนี่ย
แล้วลูก
เนาะ โอ้
ของแม่
เนี่ยหั่นนะ
แม่บ่เคยได้ แม่ก็ได้นำหมู่
เอาพาขึ้นไปอีกจักลบเนี่ยหั่นนะ สิไปอีกบ่หั่นนะ
สิไปละกินข้าว
ไกลขนาดเลย
ไปนะ
กินหมากอันนี้นะ บ่กินหมากอันนี้
หมากอันไหนนะหั่นนะ หมากแงว แม่น
มันลิ้นจี่ป่า
ลิ้นจี่ป่า ใช่ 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 นี่จ้ะ อีพ่อ หัวหน้าทีม อีพ่อก็ได้อยู่
ผู้หล่อๆ หัวหน้าทีม
แล้วทำไมเราไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเด้อจ้า อีแม่จะขึ้นไปอีกอยู่ อยากได้แบบเนี้ย
งามแท้ๆ ห้อง
งามแท้ๆ น่ะจ้ะนะ
เอาเห็ดอ่อนๆ เนาะ บ่ได้เห็ดแก่
โอ้ย
จะน้อยมันละแก่
มนตียุงนะเกม
เฮ็ดจังได๋สิได้แบบนี้นะหั่นน่ะ
จะน้อยเขาเจ้าออกมา อีหลาจังถามเบิ่งเขาเจ้าเด้อ
โอ้ย
อายุทางล่างทางใดล่ะ
บางทีเขาเจ้าน่ะ
นี่ นี่จ้า ผู้ที่อีแม่เราไปหานี่นะ ผู้พุ่นบ่จ้า พุ่น ผู้พุ่นบ่ ไปเยอะ
ลูกในแม่นหมดเลย
ขอสวัสดีนะคะ <laughs> เนี่ย ผู้นี่นำหั่นนะ โน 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 บ่ไปหั่นนะ บ่ไป โอ้ย แม่บ่มีไผขายบ่หั่นนะ
ฮ่าฮ่า เบิ่งเขาเจ้ามาเยอะๆเบิ่งนี่ผู้ค้า
แม่นบ่ ปกติแม่ขายเท่าใดจ้ะ แม่ซื้อเท่าใด
บ้านเฮาก็บ่แม่น 600 พุ้นโอ
คันยังบ่ได้ได้อย่างเดียว
อยู่นะแค่เต่างอยแท้ๆ 700 นะคะ เมื่อหัน
เมื่อหันกะกะจะบ้านสำหรับกะขาย
700
750
เขาเจ้าเอามาแต่ไสหั่นน่ะ 550 อะนะ เขาเจ้าเอามาแต่ไสหั่นน่ะ
จัก บ่มั่นใจตัวหัน ค่อยบ่จัก ค่อยถามหันยายว่า
โอ้ย
โลจักบาทอยู่ตลาดเต่างอย ลาวว่า จ้ะ โลละ 700 ลูกเอ้ย ลาวว่า เนาะ สินี่แหละยายหัน แม่นผู้ย่างมา บ่แม่นยาย
นั่นหั่นแหล้ว เวลาเฮาถามว่าไทบ้านว่าซื้อบ่ เขาเจ้ามีแต่ว่า โลละ 500
บ้านแต่ค่อยบุญ
เซิน <laughs> นี่ เบิ่งเลยจ้านี่ ถามซื้อเพิ่นยังบ่ขายอยู่นี่ เบิ่งเด้อไทพี่น้อง อย่ามาบอกว่าโลละ 500 ขอบอก
แม่บ่เคยมานำ
นี่อีแม่บอกเพิ่นแน่จ้า บอกเพิ่นแน่ว่าโลละจักบาทจ้ะแม่
ได้ยินเขาเจ้าว่าโล
ละ 600 บ้านแถวค่อย ขั้นต่ำเลย
จ้า ขั้นต่ำ
เขาอีเฮียนะขาย 750
นี่
แต่แม่ถามนะ ตลาดเต่างอยมื้อซืนหั่นเว้าว่า 700 เพิ่นเว้า
จ้า โอ้ย อุ้ย แมงบุ้ง แมงบุ้ง แมงบุ้งจ้ะแม่ แม่ แม่ นี่ โอ้ย น้องน้อย เออ เนี่ยมาเจอ เออ น่ารัก
เอาบงออกเหอะแม่
เอาบงออก เทื่อแม่นสิได้ขอซื้อหั่นนะ ให้มันแอมแปะนะ
แม่ได้หลาย แม่ให้ได้ขาย แม่ได้น้อย
โอ้ย สะออนซ้อนเห็นนะนะ
นาง
ซื้อก็บ่ได้หั่นนะ
หั่นน่ะผู้พายมา
โอ้ย ผู้นั่นขายบ่นั่นหั่นนะ
นั่นแหละหัวหน้าทีมพามา
นั่นบ่ค่ะ
จ้า
น่ะ ความหวังของเราอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่คือความหวังของเราค่ะ
เอาบ่ได้แม่นเด้
อีแม่ เอา
แม่แกดบ่
เอาว่า อ้าว ไทพี่น้องตั๋วจ้ะ บ่แม่นไทเดียว ถ้าบ่แม่นไทเดียวบ่นั่นนะหั่นน่ะ
บ่แม่นจ้ะ
โอ้ย
หลงหลง
สวัสดี สมมัวเอิ้นเพิ่นเนาะหั่นน่ะ
สวัสดี มากินข้าวนี่นะ สวัสดี
ไทพี่น้องมาไกลปานใดก็ตั๋วกันเด้อหั่นน่ะ
บัดนี้ก็เอากล้องมาส่องแม่
จ้ะ
แม่แฮงงาม
นะ เนี่ยแหละ นี่เบิ่งเลยเนี่ยหั่นน่ะ สะออนซ้อนหั่นน่ะเนี่ย โอ้ย พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าภูหยังจ้ะแม่ ตรงนี้คือเขาเรียกอะไร
ภูแต่ว่าแม่อันไป เขาค่อยก็บ่ฮู้จัก
เขาเจ้าว่าภูบ้านกกปลาซิวเอาสินี้เนาะ เฮาก็บ่จักชื่อภูสิเลย
เนาะ
จ้า
บ้านนี้หยังกันจ้ะพ่อ
บ้านพี่ตั้งก่อน
บ้านอะไรนะ
บ้านนาคอง บ้านนาคอง
บ้านนาคองบ่คะ
นั่งหน้าพู้นแหล้ว เห็นหาไทแม่นั่งหลัง
บ้านนาคอง ภูบ้านนาคอง
ภูบ้านนาคอง อันนี้คือภูบ้านนาคอง แต่ว่ามันเข้ามาจากเขา อ๋อ เลี้ยวเข้ามา
เออ
เข้ามาในไฮ่มันเขาเจ้าอีกเทื่อนึงจ้ะเนี่ย ผู้ที่เก็บคืออยู่พุ้นเด้อนั่นน่ะ อยู่พุ้น นี่ อยู่พุ้น
เบิ่งหั่นแหละ
ว่า อันเมื่อกี้นี่บ่แม่นความหวังของเฮาเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่แม่นไทพี่น้องค่ะ
โอ้
เฮ้ย
เฮาก็ให้เอาน้ำไปแล้วนี่
เฮ็ดแนวใดหั่นนี่ สิฟ้อนใส่ได้นี่หั่นน่ะ เห็ดเผาะนี่
น้อยค่อยไผเลยค่ะ
ได้หลายอะ ของเยอะป่ะ ถ้าอยู่ของบ่แห้งได้
นางพานั่นได้ เอ้ย ตัวนี้เอาน้ำเฮา
เบิ่งกะต่าเจ้าของนี่หั่นน่ะ กะต่าเจ้าของอะ เบิ่งกะต่าเจ้าของนี่ จะมันมีอีหยังเนี่ยหั่นน่ะ กำบ่พี่น้อง
เอาหม้อเอาไว้
เนี่ย เบิ่งกะต่าอีแม่เนี่ยบัดนี้
โต๊ะโม่
บ่อยากพากนี่หั่นน่ะ
เป็นวุ่นวายน้ำหม้อนคือ
อ้าว เป็นสนิทได้นี่หั่นน่ะ
กินออกมะม่วง
ถืกกันพี่น้อง ถืกกัน ให้พี่น้องถืกกันเด้อ มันออกอากาศได้ ถืกกันเด้อ มาม่วนๆ กันเด้อเฒ่า <laughs> ข่อยบ่ไปไสดอก วินั่งถ่าเว้าอยู่นี่ <laughs> นี่ผู้งามๆ นี่จ้ะ นี่ผู้งามๆ นี่กะตาผู้งามๆ นี่
พี่น้อง
งามเฮ้ย
คนงามประจำซอย
ตั้งแต่ 7-8 ปีคืนหลังเนาะ อันเห็ดเผาะมาหลายๆ ที่มาจากเขมร มาจากฝั่งลาวแม่จ้ะแม่ ไอ้
จากลาว จากตลอด
โลละ 150 หั้นนะ หนูซื้อยกแพ็คเลย 10 โลค่ะ
โอ้
กินจนปวดข้างกะไตไหมจ๊ะ
กะว่าอิ่มแล้วดิ
มันแม่นอิ่ม มันโพด <laughs> เกือบมันได้ส่งโรงพยาบาล <laughs> กินแซ่บหลายหั้นนะ โอ้ย
บ่แล้วบางคนท่านท่าซื้อกิน
เนี่ยจะในผู้เนี่ยไม่ได้เลยน่ะ ไปไม่ได้เลย โอ้ยหนอ เดี๋ยวสิขึ้นไปนำแม่ เดี๋ยวสิ
มันไกล
มันไกลเลย ไกลอีหลีเด้อลูกเอ้ย
เพื่อนเจ้า
โอ้ย อย่าถาม
เมื่อยเลยเด้ สลอกสลอกแล้วเจ้าจะขึ้น
เพื่อนนะเพื่อนเจ้าเนี่ย
จ๊ะ เพื่อนขึ้นไป เพื่อนเอิ้นงาบ่ขึ้น
อ๋อ
สู้ไปนะเข้า ให้แม่ไปก็สู้ไปนำ
พางอะจอดอยู่ก่อนจะถึงตรงนี้ใช่ไหม อยู่ข้างล่างอะ ที่เขาเจ้าจอดแล้วย่างข้ามฝั่งอะ
ไปทำแบบนี้
แค่ขึ้นไปแค่นิดเดียวนึงบ่ไหวแล้ว ไม่ไหวอะ
มันบ่ไหวดิ
ไม่ไหวอะ
มันจะเป็นทางใหม่
จ้ะ
มันจะไม่รอด
จ้ะ ไทพี่น้องก็บอกอยู่ว่า ถ้าเจ้าบ่ไหวจะเมือเด้อ เลยว่า เอ้า อ้ายกูเป็นตำรวจแล้วมาดูถูกข่อยเด้อว่า
เออ
ข่อยปีนได้ 10 ภูพุ้นได๋
น้องบ่ได้เป็นตำรวจ มัน
เอาติเฒ่า
ย่างเลย เจ็บเมื่อได้กระดูก
บ่แม่นแล้ว จะแจ้งตำรวจจับแม่ มาดูถูกกันแม่
เออ
เออ มันมาเมือก่อนได้แนวใดหั่นน่ะ บ่ได้
อยากมานำหมู่มาต้องใจเทิงเลยเนาะ
ถ่าอยู่นำรถก็ได้ บ่เมือ
เออ บ่ได้ถ่าเมือก็ได้
บ่ได้ว่าสิขึ้นรถได้หั่นได้
เขาเจ้าไล่ออกมา
จ้ะ โอ้ย มาม่วนส่ำนี้ก็ได้แล้วจ้ะนี่ นี่ลูกกับผัวมา มาม่วนส่ำนี้แหละจ้ะนี่ เห็ดเผาะบ่ได้ดอก โอ้ย แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ อีแม่เด้อ เดี๋ยวสิขึ้นเมือนำเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นเมือเขานำ โอเค
ไปในเมืองเฮาก็เมื่อยเด้ เข้าป่าได้บ่
เอ้า ในเมืองก็บ่ไปหั่นน่ะ ไปแต่สวน
จะน้อยฝนตกเลยหั่นนี่ เขาเจ้ามา
อันในหมู่เจ้าน่ะ
ไหน
แม่นละลูก บ่แม่นหมู่ลาวก็เป็นอันไทยทางนี้
แม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่นหั่นน่ะ
หน้าขาวๆ หั่น
มันมาจากคนซั่น
เจ้าพากับเจ้ามา
คันกระบะห้าคน คันงามาคนเดียว
โอ้
จ้ะ งามาคนเดียว
โอ้
งาขับรถนำก้นมา งาอยากมา
โอ้ อยากมาเบิ่ง
อยากมาเบิ่ง ใช่
อยากมาถ่าย
โอ้ รถดำๆ นั่นบ่สิ โอ้
แม่น
มาคนเดียว
มาคนเดียว
สกปรกบ่ได้รถอาหาร
สกปรกคักแล้วเฒ่า มา
แฟนบ่ได้มานำ
ไม่อะ
คนเดียวเหรอครับ ตามร่างเขาจะมา
แฟนเฮ็ดงาน
จ้า
คนละว่าอันรถงามๆ มันสกปรกบ่ได้เบิ่งเถอะเด่น
สกแล้วจ้ะ
คน จ้า คนผู้งาม
แม่น
มาหาเห็ดสิเหลือ
สกคักพร้อม ของก็เต็มรถพร้อม
สกแล้ว
เพิ่นบอกให้มานำ เพิ่นบอกว่ามาบ่ได้ของ คือเฮาต้องมารถเฮา
เออ แม่นลูก
มาบ่ได้
เพราะว่ารถเฮามีของหลาย
เจ้าเอาไปไว้รถเฮาอิ่มแล้วก็ได้ เจ้าให้แต่น้ำเนี่ยเอาไปกินเฮาหั่น
แต่แซ่บนะเนาะ
กินมะม่วงเหรอ เอามะม่วงไป
จับ
บ่เป็นหยังจ้า
มะม่วงเด้เหอะ เออ คือน้องเด้แม่
สิไปนำก็มาคูแท้เนาะ ว่าไกลว่าเมื่อย
ไกลอีหลี
ไปทางพี่เลอ ไปทางพี่เลอนะ
เออ
อ้าว บ่แม่นไทยพี่น้องนะ
เขาเจ้า
เออ นี่หั่นน่ะ
เขาเจ้าเว้ากะลึงเด้ อันนี้เดี๋ยวเอาขนมเนี่ยเสิร์ฟ
พี่
เก็บเสิร์ฟ
พี่ไพก็อยู่มุกดาหารนี่หั่นน่ะ
โอ้ อ๋อ
จ้ะ จ้ะ
ไปเอาน้ำก็ได้บ่ได้ ได้ขาดน้ำบ่ได้ ขาดน้ำแล้วมัน อาหารมัน
โอ้ย
คือว่าเหี่ยวแห้งเขา
โอเค แม่กินอิ่มแล้ว นี่ไทยแม่คนงามอีกก่อน
ถ้าไอ้คนงาม
เอาอีกจักรอบก่อนเด้อเฒ่า โอเค สวัสดีจ้า